สวัสดีเด้อพี่น้องปองไปสุขุสุคน ผู้ติดตาม สุด ดาว วี ไอ พี มาแล้วพี่น้อง มา ตองวดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ดาว วี ไอ พี กลับมาแล้วพี่น้องเมื่อวานบ่มาเอารายการโจรดาวโจรลง จักเป็นจังไดดอกสุดดาวโจรบ่ได้เบิ่งว่าได้บ่ได้พี่น้อง ผู้ติดตามสกหมานกันบ่ แต่ว่าเอาสุดดาว วี ไอ พี ลงมาคือเก่าได้ดาวอเมริกากลับมาแล้ว เมื่อวานบ่เห็นเลยบ่ได้เอาลง บ่เห็นมาก็เลยคำนวณบ่ได้เนาะบ่เห็นออกมาตัวใดตัวใด บ่ได้เอาลงมาคำนวณก็เลยบ่ได้เอาลงก็เลย เอาสุดดาวโจรลงแทน มานี่กลับมาแล้วพี่น้อง มาเบิ่งผู้ใดเป็นผู้ ติดตามสุดดาว ไปติดตามสุด ดาว วี ไอ พี ดาวอเมริกาดาวสตาร์อยู่กับมาเบิ่งพี่น้อง เขามาเบิ่งเขามาต่อ มือต่อมือว่าน มือว่านบ่มาไหม ต่อมือเสามือเสาบ่มาไหม เสาวันบ่มา ก็เลยบ่เห็นมือเสานี่เนาะ บ้านนี้ก็เลยกลับมาแล้วพี่น้องมาเบิ่งกัน เอาว่าว่าแล้วก็ไปเบิ่ง สุดดาว วี ไอ พี ต่อพี่น้อง มาเด้อพี่น้องบ้านนี้ผู้ได้ติดตาม สุดดาว วี ไอ พี อยู่ดาว วี ไอ พี ก็มาแล้วพี่น้อง เมื่อวานนี้ได้เอาสุดดาว ดาวจนลงแท่นเนาะพี่น้องเนาะก่อนจะไปเบิ่งของบัน ที่หนึ่งปีใหม่พี่น้องของดาว วี ไอ พี ก็มาแล้ว เบิ่งสุดดาวโจรเมื่อวานนี้ก่อนจักแม่นใดจังไดดอกก็ให้เบิ่งมันมีรายการอย่างแน่เข้าไปเบิ่งหมู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะมีดาวโจร วี ไอ พี มีดาวโจร ที เอ อาร์ มีดาวโจรมิดไน แล้วก็มีดาวโจร มีดาวโจรเอกตาพี่น้อง สุดเมื่อวานจักเป็นใดจังไดดอกบ่ได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้เบิ่งบ่ได้เกียงให้พี่น้องมื้อเช้านี่ ของมื้อ บ่ได้เบิ่งบ่ได้เกียงให้พี่น้อง เอาบ้านนี่บ่บ่หลายใหญ่ห่าง ยินดีต้อนรับสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อเขามาเบิ่ง ดาว วี ไอ พี ต่อพี่น้องดาวอเมริกาต่อกลับมาแล้ว ดาว วี ไอ พี กลับมาแล้ว หายไปเมื่อหลังจากหายไปมือหนึ่งเอามาเบิ่ง ของปีใหม่เลยพี่น้องต้อนรับปีใหม่กันเลยเฮา ต้อนรับได้เฮปีใหม่กันเลยมือ หกทุ่มครึ่งนี่ก็เลยเฮกันแล้วเนาะ เฮแตก รับทรัพย์กันเนาะพี่น้องเนาะ ดาว วี ไอ พี วันที่ หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าจับคู่ ดาว วี ไอ พี จับคู่ แปดศูนย์ สองสาม หนึ่งสอง วิ่ง วิ่งหนึ่งสอง วิ่งหนึ่งสอง วิ่งหนึ่งสองกลม กลมหนึ่งสอง ล่องสองสาม ล่องแปดศูนย์ คู่วิ่งเด่นสองล่องหนึ่ง ดาวอเมริกา อเมริกา อเมริกาจับคู่ สี่ห้า เจ็ดห้า เจ็ดหกบ่แม่นเจ็ดห้าพี่น้องเจ็ดหก แล้วก็เจ็ดห้า เจ็ดห้า วิ่ง วิ่ง เจ็ดห้า เจ็ดห้าวิ่ง เจ็ดห้ากลม เจ็ดหกล่อง สี่ห้าล่อง คู่วิ่ง เด่นเจ็ดล่องห้า ดาวโจน เอ ไอ เอ ไอ จับคู่ เจ็ดแปด เจ็ดแปดเก้าเจ็ด เก้าเจ็ด หกหนึ่ง วิ่ง เก้าเจ็ด วิ่งเก้าเจ็ด กลมเก้าเจ็ด ร่องหกหนึ่ง คู่วิ่ง เด่นเจ็ดร่องเก้า ดาวสตาร์ ดาวสตาร์ จับคู่ แปดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดสี่ วิ่ง เจ็ดสี่วิ่ง เจ็ดสี่วิ่ง เจ็ดสี่กลม เจ็ดแปดล่อง แปดสี่ล่อง คู่วิ่งเล่นเจ็ดล่องสี่ ดาวโจนส์ จับคู่ หนึ่งสอง เจ็ดหนึ่ง เก้าสอง วิ่ง เก้าสอง วิ่งเก้าสอง กลมเก้าสอง ล่องเจ็ดหนึ่งล่องหนึ่งสอง คู่วิ่งเล่นสองล่อง เก้า แคปหน้าจอเด้อนักวิ่งนัก วิ่งทั้งหลาย นักลูดทั้งหลายพี่น้อง มาเอาไป ลูดไปวิ่งไปวิ่นกันนะพี่น้องเนาะมือ อื่นเช้ารอบเด็กพี่น้องกลับมาแล้วเด้ ดาว วี ไอ พี วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มาแตก ใส่ปีใหม่พอดีต้อนรับปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ จับคู่ แปดศูนย์สองสามหนึ่งสองวิ่งหนึ่งสองกลมหนึ่งสอง ล่องแปดศูนย์ล่องสองสามคู่วิ่งเด่นสองล่องหนึ่ง ดาวอเมริกาสี่ห้า เจ็ดหก เจ็ดห้า วิ่งเจ็ดห้ากลมเจ็ดห้าล่อง สี่ห้าล่องเจ็ดหก คู่วิ่งเล่นเจ็ดล่องห้า ดาวโจนเอไอ เจ็ดแปดเก้าเจ็ด หกหนึ่ง วิ่งเก้าเจ็ดกลมเก้าเจ็ด ล่องเจ็ดแปดล่องหกหนึ่งคู่วิ่งเด่นเจ็ดล่องเก่า ดาวสตาร์ แปดสี่เจ็ดแปดเจ็ดสี่ วิ่งเจ็ดสี่กลมเจ็ดสี่ ล่องแปดสี่ล่องเจ็ดแปด คู่วิ่งเด่นเจ็ด ล่องสี่ ดาวโจร หนึ่งสอง เจ็ดหนึ่ง เก้าสองวิ่งเก้าสองกลมเก้าสองล่องหนึ่งสองล่องเจ็ดหนึ่ง คู่วิ่ง เด่นเก้าล่องสองเอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดยกโปให้ในเด้อพี่น้องเด้อ ให้กำลังใจปูและให้โศกๆมันๆกันพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ ให้เฮงๆปังๆกันทุกคู่ทุกคน เอฟ ซี ผู้ติดตาม เงินให้น้องท่องให้ไหลเด้อพี่น้องเด้อบ่เก็บบ่จน ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พอกันวันที่สองพลพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี